สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว <coughs> เสือหมอบเฟรมไม้ไผ่ของผมเอง ตัวเฟรมเป็นแบบซ่อนสายนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าภาพย้อนแสง ตัวข้อต่อนี่ก็จะเป็นแนวประมาณว่าตัดมาจากเฟรมอารูนะครับ ตัดยังไง เช่น drop out ใช่ไหมครับ ผมก็ตัดมาโชะโชะ แล้วก็เอาไม้มาชน ประมาณนี้ครับ <coughs> กระโหลกก็เหมือนกันก็ตัดตรงโคนมันนะครับ โชะโชะแล้วก็ไม้มาชน ตรงท่อหน้าก็เหมือนกัน ตัดเอาเฉพาะท่อมัน โชะโชะอย่างนี้ ข้างในนี้ก็จะเป็นคาร์บอนครับ ลักษณะคาร์บอน นี่ครับ เห็นมาไม่รู้ คือข้างในเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ผมเอาเชือกมาพันทับให้มันเป็นลายเหมือนลายเชือกขัดๆกันกับคาร์บอนนะครับ มันก็เลยจะเป็นแนวแนว สีสลับกันไปมา ที่ยึดสับจานเนื่องจากท่อมันใหญ่เกินครับ มันใหญ่เกิน 34 จุดเท่าไหร่ไม่รู้จุดเก้ามั้ง ผมก็เลยต้องหล่อมันขึ้นมาใหม่ ก็คือเอาสับจานเบอร์อะไรก็ได้ครับ มาตัดแถวๆนี้ครับ เนี่ยช่วงประมาณเนี้ย แล้วก็อ้ามันออก แล้วก็เอาไปแปะครับ แล้วก็ตั้งพิกัดมัน กระติกน้ำ โอ้ย ก็จะเจาะแบบนี้ ก็คือกระป๋องนี้ก็จะเป็นประมาณว่าเอาไว้ใส่ที่ปะยางครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ใส่น้ำกิน ตรงนี้ก็จะมีสูบอันนึง หมดแล้วครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Carbong แล้วก็ฝากสับตะไคร้แชนแนลนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆ สวัสดีครับ